นี่ครับ บ่าวนนท์ก็สิได้ช่องประมาณสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะครับเนาะ เออ สามเหลี่ยมเนาะครับเนาะ เพราะว่าเราต้องเปิดช่องให้กุ้งปลาปูเฮาของเฮาเข้าไป สวัสดีครับผมพ้อกับบ่าวนนท์สะออนเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวนนท์สะออนนี่บ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เบิ่งเด้อครับเด้อมื้อนี้ <laughs> อ่าบ่าวนนท์สะออนติดค้างไว้คอมเมนต์หนึ่งเนาะครับว่า บ่าวนนท์เฮ็ดจั่งใดไอ้แต่งช่องปากทางเอ่อมุ้งดักกุ้งดักปลาดักปูของบ่าวนนท์เฮ็ดจั่งใดบอกวิธีสอนแหน่ เอ่อเห็นแต่เฮ็ดวิธีเหยื่อเออ บ่าวนนท์ติดค้างเพิ่นไว้มื้อนี้ก็เลยว่างๆเนาะครับเนาะบ่าวนนท์ก็เลยเออโอเคเฮ็ดให้ครับกับพอดีเอ่อมีพี่ที่เคยร่วมงานกันเนาะเพิ่นมาสั่งมาสั่งมุ้งดักกุ้งกับบ่าวนนท์เนาะบ่าวนนท์ก็เลยถือโอกาสดีซะเลยเป็นการบอกเอ่อพี่ๆน้าๆเพื่อนๆเนาะครับเนาะว่าการแต่งช่องมุ้งดักกุ้ง มันเป็นจั่งใด บ่าวนนท์ที่เคยเฮ็ดมา ที่ว่าเห็นมันเข้าดี ดักกุ้งดักปูดักปลาที่เห็นเคยได้แต่งแบบใดเฮ็ดแบบใดเนาะครับเนาะ เอ่ออุปกรณ์ของบ่าวนนท์ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องมีนี่แหละครับมุ้งดักกุ้ง <laughs> อันดับแรกนะครับเนาะ อย่างที่อย่างที่สองขาดบ่ได้คือกันครับ cable tie เนาะครับหรือว่ายางเอ่อสายรัดของของเฮาเนาะครับเนาะบ่าวนนท์ใส่เป็นขนาดสี่นิ้วครับผมสีใดก็ได้เด้อครับเด้อหรือว่าผู้ใดสิมียาวกว่านั้นก็บ่เป็นหยังครับแค่เอามารัดซื่อๆเนาะครับเนาะ กรรไกรครับผมเอาไว้ตัดสายเอ่อ cable tie ของเฮาเนาะผม ในตัวนี้ โอเคครับผม อุปกรณ์ของเฮาก็มีอยู่ส่ำนี้เนาะครับเนาะในการแต่ง ปากทางช่องทางเข้ามุ้งดักกุ้งของเฮา ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเลยครับผม แกะของใหม่เนาะครับเนาะ <laughs> ห้องบ่าวนนท์ก็แคบๆเนาะครับเนาะอาจสิแคบไปหน่อยเนาะครับเนาะ ตอนแรก ตอนแรกปากทางเข้านี่มันสิเป็นนั่น ตอนแรกปากทางเข้าเนาะครับเนาะ มันสิย่อนย่านแล้วก็เป็นเนื้อผ้าตะข่ายเนี่ย มันย่อนลงปิดทางเข้าเนาะครับเนาะ มันเฮ็ดให้กุ้ง กุ้งบ่เข้าปลาเข้าก็ระแวงเนาะครับเนาะ เอ่อ บ่ว่าสิเป็นปูเป็นปลาเป็นกุ้งมันก็ระแวง เราต้องมาแต่ง แต่งปากทางเข้าเนาะครับเนาะ ให้มันเป็น เอ่อ ให้มันเป็น เอ่อ รูปสามเหลี่ยมเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับผม ให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนั้น ครับผม หันเฮาบ่แต่งนี่ ถึงเข้ากับเข้าหน่อยครับ อันนี้ต้องยอมรับเลยครับ เพราะว่าบ่าวนนท์ก็ศึกษาแล้วก็ทดลองเฮ็ดมาแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวนนท์นี่สิหัดตรงปากช่องนะครับ ปากตรงช่อง ช่องตรงเนี้ย ให้ริมสองช่องข้างกันนี่ มันหัดเข้ากันนะครับเนาะ หัดเข้ากัน หัดเข้ากัน ให้สองช่อง ให้ปากช่องด้านบนนะครับเนาะ ตรง ตรงที่เทบันไทยบ่าวนนท์เฮ็ดเนี่ย ให้มันตึงขึ้นมาครับ ก็บ่ได้ตึงหลายหรอกครับ ให้มันตึงขึ้นมา เฮาเฮ็ดแบบนี้ให้รอบ รอบทุกช่องเลยนะครับเด้อ เอามาหัดจูกัน หัดจูกัน หัดจูกันเนาะครับเนาะ พอเฮาหัดจูกันเสร็จ เฮาจังมาค่อยรัดตรงข้างล่างครับผม มันสิได้ความพอดีเป็นรูปสามเหลี่ยม แต่ว่าหันมันมีเนื้อผ้า หันมันมีเนื้อผ้าตะไคร่ข้างบนข้างล่างข้างซ้ายข้างขวานี่หลายเกินไป เฮาต้องตัดออกครับผม เฮาต้องค่อยๆเอากรรไกรเล็มๆๆๆๆออกนะครับเนาะ ให้มันเป็นได้ทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ รับรองว่าถ้ามีกุ้งมีโตมีปลาอหย่างเข่าครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวบ่าวนนท์สิหัดให้เบิ่งนะครับเด้อ เริ่มจากการหัดรัดด้านบนก่อนนะครับเนาะ รัดให้มันเข้ากัน มีผู้เห็นนำบ่าวนนท์บ่ เราก็สอดเข้า นี่แหละครับ เราก็ดึง เราสอดแล้ว เราดึงสายที่เบิร์นท้ายสายรัดเรามันก็ล็อกตายโตเลยครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่กรรไกร เฮ้ย บ่แม่นกรรไกรนะครับ เออ กับกรรไกรตัดเล็บครับผม โอเคครับ นี่ครับ เราก็ตัดออกมาเรียบร้อย บ่าวนนท์ก็สิ เอ่ เฮ็ดทุกช่องนะครับเนาะ เฮ็ดทุกช่อง เพราะว่าเฮาสิหัด ช่องทุกช่องเนี่ยให้มันเข้าหากันเบิด เข้าหากันเบิดเนาะครับเนาะ แต่ต้องเป็นด้านบนเด้อครับเด้อ ที่เฮ็ดก่อนนี่ บ่าวนนท์ก็สิหัดไปเรื่อยๆ นี่ครับ เราก็ตัดออก โอเคครับผมเดี๋ยวบ่าวนนท์ กับเฮ็ดพอสังเกตและพอเข้าใจเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวนนท์ก็เอาเฮ็ดรอบๆก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวเฮ็ดช่องข้างล่างเดี๋ยวบ่าวนนท์สิมาบอกอีกช่วงหนึ่งเนาะครับเนาะ โอเคครับผมตอนนี้บ่าวนนท์ก็ เฮ็ด รอบช่องด้านบนเบิดแล้วเดี๋ยวบ่าวนนท์สิ มาเฮ็ดให้เบิ่งช่อง อ่า ข้างล่างเนาะครับเนาะนี่ตัวนี้นะครับ มันย่านมันย่านแห้งแล้วก็ หันเฮาใส่ไปในโดนมันสิย่อนย่อนกว่านี้นะครับเฮาต้องพยายาม เอ่อ ตึงมันจักหน่อยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวนนท์สิให้เบิ่งจักอันสองอันเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเบิ่งรอบๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ การเฮ็ดให้เป็นสามเหลี่ยมเฮาก็เบิ่งว่ามันย่อน หน่อยย่อนแห้งส่ำใดเนาะเฮาก็เบิ่งจากเอ่อ ว่ารูปทรงของมันนี่ มันเป็นสามเหลี่ยมบ่หลังจากเฮาเฮา เอ่อหัดด้านบนแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาสิรู้ทันทีเลยว่าเออเฮาหัดด้านบนแล้วนี่ ข้างล่างมันย่อนแห้งย่อนหน่อยส่ำใดเฮาสามารถ ตึง เคเบิลไทเข้าด้านล่าง หัดด้านล่าง ได้เลยครับผม หันผ้านี่ หันผ้าตะข่ายเฮาย่านหลาย เฮาก็ พยายามเฮ็ดให้ ให้ผ้าตะข่ายเฮาเนี่ย เปิดช่องออกนะครับหมายถึงเฮาหัดแล้ว หันมันเฮามีหัน บัดนี้ฮะบ่าวนนท์ บ่าวนนท์หัดแล้วเนาะครับเนาะ บ่าวนนท์หัดแล้ว มันก็สิเป็น นี่มึงครับ ห้องก็น้อยครับผม <laughs> เดี๋ยวนะพยายามหมุนหากล้องกัน นี่ครับ บ่าวนนท์ก็สิได้ช่องประมาณ สามเหลี่ยมแบบนี้เนาะครับเนาะ เออ สามเหลี่ยมเนาะครับเนาะเพราะว่าเราต้องเปิดช่องให้กุ้งปลาปูเฮาของเฮาเข้าไป บ่าวนนท์ก็สิตัดออกเนาะครับเนาะบัดนี้ เราก็ตัดออกเลยครับ นี่ครับบ่ยากครับผมเฮ็ดง่ายๆ ว่าแต่เราเข้าใจและศึกษาจักหน่อยครับผม เดี๋ยวบ่าวนนท์ขอตัวหัดให้รอบ เดี๋ยวมาเบิ่งช่องที่บ่าวนนท์เฮ็ดนะครับเนาะ ว่าบ่าวนนท์เฮ็ดเบิดแล้วมันสิเป็นจั่งใดโอเคครับผม โอเคครับบ่าวนนท์ก็เอ่อตอนนี้บ่าวนนท์ก็ หัด เบิดแล้วถึงด้านบนด้านล่างเนาะครับเบิ่งช่อง เบิ่งช่องที่บ่าวนนท์แต่งช่องทางเข้ามุ้งดักกุ้งดักปลากันเลยครับผม นี่ครับก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษพี่ๆน้าๆทุกคนเด้อครับเด้อเพื่อนๆทุกคนนำนี่ครับ ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะเอ่อมุ้ง เอ่อ แต่งการแต่งช่องปากทางเข้ามุ้งดักกุ้งดักปลาของบ่าวนนท์ ก็สิประมาณนี้เลยครับผมเฮ็ดบ่ยากเฮ็ดง่ายๆครับผม อันนี้ของบ่าวนนท์ซื้อมานี่ก็บ่แพงนะครับผมแล้วก็ใช้ได้หลายใช้ได้โดนพร้อมครับผม บ่าวนนท์ก็ใช้จนคุ้มแล้วครับตอนนี้ <laughs> นี่แหละครับก็สิประมาณนี้เนาะ การรักษาเก็บมุ้งดักกุ้งของเฮานี่ก็เอ่อ ใส่แล้วก็ล้างตากแห้งแล้วก็เก็บไว้นะครับเด้ออย่าไปหาอย่าไปแช่น้ำไว้ใส่ ติดต่อกันนะครับเพราะว่ามันเฮ็ดให้โครงสร้างพวกนี้มันขึ้นสนิมแล้วก็หักง่ายพร้อมผ้าของเฮาก็สิบ่คงทนเนาะครับเนาะคันอยากให้คงทนเฮาก็ต้องดูแลรักษามันดีๆเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นแนวหาอยู่หากินของเฮาล้างแล้วก็ตากแดดไว้แล้วก็เก็บเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใดครับน้าเพื่อนๆวิธีการเอ่อ เฮ็ดแต่งช่องทางเข้ามุ้งดักกุ้งดักปลาดักปูของบ่าวนนท์ อ่ามื้อนี้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์วิธี เฮ็ดแต่งช่องทางเข้าแล้วก็แชร์การใส่เหยื่อสูงต่ำประมาณใดเนาะครับเนาะ ผู้ใดสิเอาไปใช้ก็บ่ว่ากันเด้อครับเด้อ เอ่อ สำหรับมุ้งดักกุ้งเนาะครับบ่าวนนท์ยังบ่ได้ขายทางออนไลน์เนาะครับเนาะเพราะว่าบ่าวนนท์ก็ยังศึกษาอยู่แต่ว่าตอนนี้บ่าวนนท์ขายให้ คนที่รู้จักกันอยู่เนาะครับเนาะ เอ่อมื้ออื่นบ่าวนนท์สิส่งอีกสิบสี่หลังเนาะครับเนาะบ่าวนนท์นี่ แต่งช่องแต่งหยังเฮ็ดอิหยังให้เรียบร้อยมีผ้ามีหยังให้เรียบร้อยบ่าวนนท์สิ ส่งอยู่แปดหลัง แปดหลังขึ้นไปแปดหลังหนึ่งถึงแปดบ่าวนนท์คิดค่าส่งห้าสิบบาทมุ้งหลังละร้อยเนาะครับเด้อ มุ้งหลังละร้อย หนึ่งร้อยบาท บัดนี้เก้าถึงสิบห้าขึ้นไปบ่าวนนท์คิดค่าส่งหนึ่งร้อยบาทเนาะครับเนาะ อันนี้เป็น เป็นนั่น การขายที่บ่าวนนท์ที่คนฮู้จักกันเขาเจ้ารับได้เนาะครับเนาะ หลังจากที่บ่าวนนท์ สอบถามเพิ่นว่าโอเคบ่แบบนี้บ่นะครับเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวนนท์ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าบ่าวนนท์สิมาเฮ็ดกับข้าวหยังสอนวิธีอิหยัง เฮ็ดเอ่อไปหรือว่าไปไสเฮ็ดอิหยังให้ เอ่อน้าๆพี่ๆน้องๆเพื่อนๆใน YouTube เมืองก็คอยติดตามและเป็นกำเป็นแรงกำลังใจให้บ่าวนนท์เด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาด คลิปของบ่าวนนท์เป็นกำลังใจให้บ่าวนนท์เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ผู้ใดเข้ามาเมืองแล้วคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้เนาะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง <laughs> ขอให้มีความสุขกันทุกคนครับผม สวัสดีครับ